สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกแก้วอยู่ที่สาขาชะอำนะคะ อยู่กับคุณแม่น้องด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณแม่นะคะมาออกรถมาสด้าที่ร้านบอยรถบ้านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตสอบถามคุณแม่สักนิดนึงนะคะ ว่าคุณแม่รู้จักร้านบอยรถบ้านได้จากช่องทางไหนคะ
ค่ะ อ๋อ วิ่งผ่านหน้าร้านบ่อยจ้ะ เห็นรถสวยดี แล้วก็เลยลองเข้ามาดู แล้วก็ได้รับการเชิญชวนจากพนักงานดีมากเลย ช่วยแนะนำทุกอย่าง ไม่ติดขัดอะไรเลย ส สบายมาก
สำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่ก็ขอสอบถามในเรื่องของการจัดจัดเตรียมเอกสารสักนิดนึงค่ะว่า
ค่ะ
ในการจัดเตรียมเอกสารยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากค่ะ ก็คือเขาบอกว่าให้เอาเอกสารอะไร เราก็เตรียมมาแป๊บเดียวก็ได้เลย
อนุมัติกี่วันคะ
สอง วันเอง
สองวันก็คือผ่านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ลใช่ๆ ๆ
สอบถามคุณแม่นิดนึงว่าทำไมถึงเลือกเป็นมาสด้าคันนี้คะ
อ๋อ ก็กะทัดรัด
กระทัดรัด
แล้วก็มองว่า คือความคล่องตัวของเรา อะ น่าจะใช้ได้ดี
รถตัวจริงเป็นอย่างไรบ้างคะ
รถตัวจริงภายนอกดูหรู ดูดี สมาร์ต ชอบ ถูกใจมากจ้ะ
อยากให้คุณแม่ฝากถึงลูกค้าที่กำลังสนใจรถที่ร้านของบอยรถบ้านสักนิดนึงค่ะ
ก็ถ้าคุณสนใจที่อยากจะได้รถสักคัน ลองแวะเข้ามาดูนะคะ พนักงานและเซลส์เป็นบริการกันเองดีมาก แล้วก็แนะนำให้ได้ทุกเรื่องค่ะ
ก่อนจากกันไปนะคะ เดี๋ยวแก้วขอให้เซลบูมนะคะ ที่เป็นคนดูแลคุณแม่นะคะ ฝากกันสักนิดนึงนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะเข้ามาดูรถที่สาขาชะอำค่ะ
สวัสดีครับ ผมเซลบูมสาขาชะอำนะครับก็ว่าใครได้รถสวยๆแบบคุณแม่ อนุมัติภายใน สอง วัน หนึ่ง วัน สาม วัน เข้ามาหาเซลบูมได้เลยสาขาชะอำครับ เดี๋ยวเบอร์โทรจะใส่ไว้ให้ในด้านล่างนี้เลย ก็อนุมัติง่ายรถสวยแน่นอนรับประกันให้ โอเคครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ลูกแก้วเซลบูมนะคะ แล้วก็คุณแม่ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ใครที่สนใจรถที่ร้านบอยรถบ้านก็สามารถเข้ามาดูได้ทุกสาขาเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ